สวัสดีค่ะ อาจารย์เปรมมิกา คณะผ่าทางตัน
ราชินีพยากรณ์นะคะธัญพัฒน์กาญจนธนาวสุ
ภัทราวดียูเอ็มสึเป็นหนึ่งในราชินีพยากรณ์
พิลานันทนวรพันธ์ ยิปซีเยอรมันและคัมภีร์สัตเลข
ต้องรู้จักอาจารย์แจ็คกี้กับศาสตร์ไพ่ยิปซีพยากรณ์อันน่าพิศวง
ผมเชี่ยวชาญทางด้านพิธีกรรม ผมอาจารย์ทศพลเรืองบุญ อาจารย์สันตาทิพย์ศาสตร์ไพ่ยิปซี
ท่านผู้ชมท่านใดที่ประสบปัญหา และก็อยากจะคลี่คลายปัญหาชีวิต ติดตามชมรายการมหัศจรรย์ร้อยแปดด้วยกันนะครับ
ஓம் ஐம் ஹ்ரீம் க்ளீம் லக்ஷ்மி சரஸ்வதி மாகாளி நவதுர்கா நவாட்சரி துர்கா தேவி நமோஸ்துதே. ஓம் ஹ்ராம் ஹ்ரீம் ஹ்ரூம் மகாச்சண்டிகேஸ்வரி நவராத்திரி நாயகியே துர்கா தேவி நமோஸ்துதே. ஓம் நமோ சாம்பவி சச்சிதானந்த ரூபிணி மங்கள வாழ்வை தருவாயே ஸ்ரீ சசி துர்கா நமோஸ்துதே.
นมัสเต สวัสดีครับ ผมอัครเดชวินาพัง ในรายการมหัศจรรย์ร้อยแปดตอนเปิดตำนานมหาเทพ องค์พระพิฆเนศนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เมืองเทอูนะครับ เมืองเทอูนี้อยู่ห่างจากเมืองปูเน่มาประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากมุมไบมา สองร้อยสิบเจ็ด กิโลนะครับ ภูมิอากาศส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างจะร้อนนิดนึง เพราะเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เทวสถานศรีจินตามณีเป็นหนึ่งในแปดสิ่งมหัศจรรย์ของประเทศอินเดียนะครับ วัดแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก่อตั้งจากโอรสของพระโมรยานะครับ โอรสของพระโมรยานั้นสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองให้พระโมรยาที่ทำบำเพ็ญกุศลหรือว่าบรรลุธรรมขั้นสูงนะฮะ ในตำนานกล่าวว่ามีฤาษีตนหนึ่งนะครับ ชื่อ กัปปิละนะครับ กัปปิละนี้นะฮะได้ครองเมืองแห่งนี้นะครับ เขาจะมีแก้วสารพัดนึกอยู่ ซึ่งมีชื่อว่าแก้วจินตามณีนะครับ แก้วจินตามณีนี้ท่านใดได้ครอบครองไปนะฮะได้ครอบครองไว้เนี่ยจะสามารถดลบันดาลหรือว่าขอสิ่งอะไรได้จาก แก้วนี้นะครับ ทำให้ บ้านเมืองที่ของฤาษีเนี่ยเขาก็เจริญรุ่งเรือง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ เศรษฐกิจของหมู่บ้านนี้ก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ผู้คนอยู่ดีกินดีนะครับ จนทำให้เมืองด้านข้างคือของคณะราษฎรเนี่ยเกิดความอิจฉาริษยานะครับ และได้โจมตีและพร้อมทั้งกลอุบายเพื่อจะแย่งชิงเอาแก้วสารพัดนึกหรือว่าแก้วจินตามณีเนี่ยไว้ครอบครองนะครับ จนฤาษีพ่ายแพ้ถูกแย่งชิงแก้วจินตามณีนี้ไปนะครับแล้ว หลังจากนั้นฤาษีก็ ทนไม่ได้นะครับต้องไปขอความช่วยเหลือจากพระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศท่านก็เสด็จลงมาช่วยเหลือฤาษีนะฮะโดยใช้ ขวานของท่านนะฮะฟันไปที่คอของคณราชขาดนะครับและได้นำแก้วมณีเนี่ยกลับคืนมานะครับ และหลังจากนั้น ฤาษีท่านก็ มอบแก้วมณีนี้ให้แด่ พระพิฆเนศเพื่อเป็นกำลังใจและตอบแทนบุญคุณที่พระพิฆเนศมาช่วยไว้นะครับแล้วก็อ้อนวอนขอให้พระพิฆเนศพักอาศัยและอยู่ที่เมืองแห่งนี้ตลอดไปนะครับ พระพิฆเนศท่านก็เลยโดนบันดาลตัวเอง เป็นรูปปั้นออกมาจาก ผนังหินนะฮะก็กลายเป็นรูปปั้นของท่านแล้วก็ฝังแก้วมณีหรือว่าแก้วจินตามณีเนี่ยลงไปในหินตรงนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นปราสาทว่าองค์เนี้ยจะมีแก้วมณีอยู่อยู่ที่ ในเทวรูปของท่านนะครับ ใครที่จะมาขอพรตรงเนี้ยก็จะสมปรารถนานะครับ ครับบริเวณหน้าวัดนี้ก็จะมีร้านค้าที่ขายของสักการะมากมายนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นขายคล้ายๆกันนะครับผมก็เลยได้มาหนึ่งช่อนะครับ ภายในเครื่องสักการะนี้ก็จะประกอบด้วยดอกไม้นะครับดอกไม้ที่มีสีสันสดใสสีขาวสีเหลืองสีแดงนะครับเป็นเครื่องสักการะของท่านนะครับรวมถึงมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมหรือมะพร้าวอะไรก็ได้นะครับเอาไปสักการะท่านชอบนะครับรวมถึงหญ้านะครับหญ้านี่ฮะดอกหญ้านะครับไปสักการะท่านนะครับและอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือขนมนะครับขนมหวานอะไรก็ได้นะฮะแต่ที่นี่เขาจะใช้เป็นขนมโมตกะนะครับไปสักการะท่านเป็น ของหวานนะครับชอบมากเลยนะครับหรือไม่ก็เป็นขนมนมเนยอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำท่านผู้ชมรายการนะครับเข้าไปนำสักการะที่พระพิฆเนศองค์ด้านในนะครับตามผมมาเลยครับ
காலபயமின்றி காப்பவளே பொன்னும் பொருளும் தருவாயே காளிகை துர்கா நமோஸ்துதே.
ஓம் ஐம் ஹ்ரீம் க்ளீம் லக்ஷ்மி சரஸ்வதி மாகாளி நவராத்திரி நாயகியே துர்கா தேவி நமோஸ்துதே.
ஓம் நமோ புவனேசி சர்வதேவதா ஸ்வரூபிணி யோகமாயானவளே சண்டி துர்க்கையே நமோஸ்துதே. ஓம் நமோ திரிபுரேசி வறுமை நீக்கும் வாணிதியே நித்ரா தேவி துர்க்கையளே ரோஹிணி துர்கா நமோஸ்துதே. ஓம் நமோ வைஷ்ணவி சத்ருநாசங்கள் செய்வாயே மந்திரமறை பொருளானவளே விஷ்ணு துர்கா நமோஸ்துதே. ஓம் நமோ திகம்பரி ஆடை அணிகலன் தருவாயே ஞானமளிக்கும் மாதவியே கன்யா துர்கா நமோஸ்துதே.
ครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้สักการะพระพิฆเนศนะฮะที่วัดเทวสถานนี้นะฮะชื่อศรีจินตามณีนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้นำเรื่องของการบูชาการสักการะแล้วก็การขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับพบกับผมอัครเดชวินาพังและรายการมหัศจรรย์ร้อยแปดได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
குருவும் திருவும் மாணவளே ஸ்ரீ குலதுர்கா நமோஸ்துதே. ஓம் நமோ இந்திராட்சி அஷ்ட ஐஸ்வர்யம் தருவாயே ஏழ்மை விளக்கும் ஏந்திழையே ஸ்ரீ ஜலதுர்கா நமோஸ்துதே. ஓம் நமோ சுவாசினியே சின்ன குழந்தை வடிவானவளே கேட்டதையெல்லாம் தருபவளே ஸ்ரீ கலி துர்கா நமோஸ்துதே. ஓம் நமோ வஜ்ரினியே தேகபலமதை தருபவளே பூதபயம் தனை போக்கிடுவாய் ஜுவால துர்கா நமோஸ்துதே.